อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัยนครน่านร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดสั่งจอง พระปิดตาจินดามณีรุ่นแรกหลวงปู่ขานอินทปัญโยสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมหนองอ้อจังหวัดมุกดาหาร พระปิดตาจินดามณีมีพุทธคุณครอบคลุมหลากหลายด้าน โดยเน้นไปที่เมตตามหานิยมโชคลาภและความอยู่ยงคงกระพันผู้ที่ศรัทธาเชื่อว่าจะช่วยให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค้าขายร่ำรวยและแคล้วคลาดจากภยันตรายต่างๆด้านเมตตามหานิยมช่วยให้เป็นที่รักของคนทั่วไปเข้าหาผู้ใหญ่ก็ได้รับความเมตตาค้าขายก็มีแต่คนอุดหนุน ด้านโชคลาภเชื่อว่าจะนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ช่วยปกป้องคุ้มครองจากภยันตรายต่างๆทั้งจากอุบัติเหตุและจากศัตรู ด้านอยู่ยงคงกระพัน มีความเชื่อว่าสามารถช่วยให้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆได้ ด้านมหาอุด ช่วยให้หยุดยั้งสิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่จะเข้ามาหาเรา ด้านเสริมดวง ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ผู้บูชาทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น และยังช่วยกับร้ายกลายเป็นดี หลวงปู่ขานอินทปัญโยเทพเจ้าดงเย็นเจ้าวาดวัดศรีสะอาดและสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมหนองอ้อจังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบันสิริอายุ เก้าสิบ ปี หกสิบเก้า พรรษา ประสบการณ์คำหมากของหลวงปู่ช่วยชีวิตหลวงปู่เป็นคนที่ชอบกินหมากพลูและนี่ก็เป็นที่มาของคำว่าคำหมากช่วยชีวิตเพราะสมัยก่อนหลวงปู่ไม่ทำวัตถุมงคล จะทำแต่ตะกรุดและก็คำหมากถ้าใครๆที่ไปหาหลวงปู่ก็จะได้คำหมากมา คนละแวกนั้นก็จะเอาคำหมากมาใส่กรอบห้อยคอติดรถเดินทางโดยตลอดจนทำให้ชานหมากของหลวงปู่เป็นที่คนศรัทธาอยากได้เพราะชาวบ้านเชื่อว่ามีคำหมากของหลวงปู่แล้วปลอดภัยขนาดรถตกคลองจมน้ำคนในรถทุกคนยังไม่เป็นไร เพราะในรถนั้นมีคำหมากของหลวงปู่นี้เอง พิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกหกวาระวาระที่หนึ่งวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณสำนักสงฆ์ ปฏิบัติธรรมหนองอ้อกดนำฤกษ์โดยหลวงปู่ขานอินทปัญโย วาระที่สองวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท วาระที่สาม วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนสงฆ์แกเปะ ณ กุฏิเก่าหลวงปู่มหาศิลา อธิษฐานจิตโดย หนึ่ง หลวงพ่อตุ้ม วัดเกาะเกิ้ง มหาสารคาม สอง พระอาจารย์สุรพล วัดป่าทองประดิษฐ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สาม หลวงพ่อสุชาญ โพธิคุณ วัดโพศรีสะอาด สี่ พระอาจารย์นิยม อาสาพนม สวนสงฆ์แกเปะ วาระที่สี่ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดโนนเดื่อ จังหวัดร้อยเอ็ด อธิษฐานจิตโดย หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท พระอาจารย์ต้อมประภัสโร พระอาจารย์เด่นดวง ติสโร พระอาจารย์ปูปัญญาวชิโร วาระที่ห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดแจ้งในโคราช อธิษฐานจิตโดย พระอาจารย์อุ่นใจ พระอาจารย์ป๋อง พระอาจารย์วา พระอาจารย์มหาต่อ พระอาจารย์มหาเมธี ประธานฝ่ายฆราวาสแม่ทัพภาคที่สอง วาระที่หก วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมหนองอ้อ จังหวัดมุกดาหาร อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ขานอินทปัญโย
ร่วมบุญเช่าบูชาเป็นรายการลุ้นโชค บูชาหนึ่งลุ้น ลุ้นละ สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเอาสามลุ้นคิด เจ็ดร้อย บาท ถ้าเอาห้าลุ้นคิด หนึ่งพัน บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตอนนี้รอปลุกเสกวันที่ห้าที่จะถึงนี้นะครับ หลังจากปลุกเสกก็รอผู้สร้างเขาจะส่งให้มาประมาณ สองสาม วัน น่าจะได้จะส่งให้นะครับ รอบไม่น่าจะเกินประมาณวันที่เจ็ดที่แปดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะเปิดจองกันไว้ก่อนนะครับ
ใบรายการ การันตีหนึ่งลังลุ้นไม่ซ้ำกันเพราะว่ามีให้ลุ้นจำนวนหนึ่งร้อยรายการ ลุ้นหน้ากากทองคำ ลุ้นมังกรทองคำ ลุ้นหน้ากาก สามเค ลุ้นหน้ากาก สองเค ลุ้นหน้ากากสนิมเขียว ลุ้นหน้ากากทองทิพย์ ลุ้นหน้ากากทองแดงเถื่อน ลุ้นกำไลทองคำคู่ ลุ้นกำไลเงินคู่ ลุ้นตะกรุดทองคำ ลุ้นตะกรุดทอง ลุ้นตะกรุดเงิน ลุ้นฝังก้อนทอง ลุ้นสะดือก้อนทอง ลุ้นหน้าอกแผ่นทอง ลุ้นหินหยกมงคล ลุ้นฝังหมุดนะ ลุ้นงานเพ้น ลุ้นเหรียญกรมการเมือง ลุ้นฝังเพชร ลุ้นฝังพลอย ลุ้นงานแกะไม้มงคล ตะกรุดทองคำ ตะกรุดเงิน ตะกรุดทอง ฝังเพชร ลุ้นกระดูกคชสาร ตะกรุดทองคำ ตะกรุดเงิน ตะกรุดทอง ฝังเพชร ฝังพลอย ลุ้นงานดินเผา ลุ้นหุ้มทองคำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุ้นงานออปชั่นอีกมากมาย มวลสารสำคัญก็จะมีจีวรของหลวงปู่ขาน แล้วก็จะมีเกศาของหลวงปู่ขาน และและที่สำคัญก็จะมีคำหมากที่ลูกศิษย์เรียกว่าคำหมากช่วยชีวิตของหลวงปู่ขานอินทปัญโญใส่บรรจุไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ